ชื่อของเขาหยางปั๋วเซียว อาจไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นักในบ้านเรา แต่เชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับซีรีส์จีนคงต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาแน่ๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ ที่เราจะเห็นว่าเขาได้รับบทที่มีความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะจาก สอง เรื่องล่าสุดอย่างตำนานจั้งไห่และกวานน้อยแรกรัก อี พี นี้จึงอยากพามารู้จักเขาให้มากขึ้นครับ หยางปั๋วเซียวมีชื่ออังกฤษว่าบอสเป็นนักแสดงในสังกัดของเทียนห้าวเซิงซื่อหรือ ที เอช Entertainment ครับ ตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร เป็นหนุ่มราศีเมษที่เกิดมาในครอบครัวธรรมดาธรรมดาครอบครัวหนึ่งในเมืองเฉิงตูมณฑลซื่อชวน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือว่าปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับชีวิตในวัยเด็กของเขาก็เหมือนเช่นเด็กทั่วๆไปครับ ยังไม่มีอะไรโดดเด่นออกมา จะมีสีสันหน่อยก็ช่วงวัยรุ่นที่เรียนอยู่ในชั้นม.ปลายที่เขาได้เล่นบาสเกตบอล เล่นกีตาร์ ฝึกศิลปะการป้องกันตัวสมัยใหม่ของจีนที่เรียกว่าสานต่าหรือซานโฉ นอกจากนี้เขาก็ยังมีฝีมือในการเขียนพู่กันลายมือได้สวยมากๆคนหนึ่ง และที่สำคัญก็คือเขาได้มีโอกาสแสดงหนังสั้นความยาว สิบแปด นาทีเรื่อง Confessions ของผู้กำกับการแสดงลู่หยาง ซึ่งมันก็ได้จุดประกายจุดไฟแห่งการอยากเป็นนักแสดงอาชีพของเขาขึ้นมาครับ ดังนั้นหลังจากเรียนจบชั้นม.ปลายแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือว่าปีคศ สองพันสิบสอง เขาก็ได้สอบเข้าเรียนภาควิชาการแสดงที่ The Central Academy of Drama แล้วในช่วงที่เรียนอยู่ในชั้นปีที่สามนั้น เขาก็เริ่มมีงานแสดงเข้ามาบ้างแล้วครับจนกระทั่งเรียนจบเขาก็ได้เข้าสู่อาชีพนักแสดงอย่างเป็นทางการ สมดังที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ชื่อเสียงและความสามารถของเขาก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือตัวอย่างผลงานซีรีส์บางส่วนที่เขาได้แสดงไปครับ หนึ่ง รักโดยไม่ตั้งใจ มินิซีรีส์รักโรแมนติกแนวทำอาหาร ความยาว สิบสอง ตอน รับบทซุนฮาวเศรษฐีหนุ่มรุ่นที่สองของตระกูลที่เป็นเพื่อนซี้กับนางเอกมาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นความใกล้ชิดก็ทำให้เขาหลงรักนางเอกจนถึงขั้นคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ขอเธอเป็นแฟน แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง ซึ่งเรื่องนี้ก็มีว่านซือเหวย รับบทพระเอกคู่กับเมิงฉิน ออนแอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถรับชมได้ที่แอป ไอฉีอี ครับ สอง ผู้พิทักษ์คำสาบาน ซีรีส์ย้อนยุคแนวตำนาน รับบทเฮ่อเหยาน้าของพระเอกที่รับบทโดยอูเหลย แล้วก็มีซ่งจูเอ๋อรับบทนางเอก ออนแอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับชมได้ในแอป ไอฉีอี สาม สายลมแห่งหลงซี ซีรีส์ย้อนยุคแนวการเมืองและสายลับ รับบทหวังอัน มีเฉินคุนรับบทนำคู่กับปายหวี่และเนี่ยหยวน ออนแอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับชมได้ที่แอป ไอฉีอี สี่ ใต้เงาจันทรา ซีรีส์ย้อนยุคแนวสืบสวน รับบทเซี่ยเคิงหราน มือปราบของหน่วยองครักษ์เสื้อแพร มีจางหวินหลงรับบทนำคู่กับเฉินรั่วเสวียน ออนแอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับชมได้ในแอป ไอฉีอี ห้า ปริศนาลับราชวงศ์ถัง ภาคสอง ตอน เส้นทางสู่ตะวันตก ปรากฏตัวในตอนหรือในคดีที่มีชื่อว่าสุราหวินติ่ง เขารับบทพี่น้องฝาแฝดจากฉินโจว คือเจ้าเหลย คนพี่ที่ถูกทำลายใบหน้าและถูกทำให้พิการกลายเป็นใบ้ แล้วก็ถูกประมูลขายไปเป็นทาส กับเจ้าหวี่คนน้องที่มีวรยุทธ์พอตัว ออกตามหาพี่ชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ออนแอร์ไปเมื่อปีที่แล้ว รับชมได้ที่แอป ไอฉีอี หก ยามดอกท้อผลิบาน ซีรีส์แนวเทพเซียน รับบทฝ่าเจียน ประมุขของสำนักเสวียนเทียน หนึ่งในห้าผู้อาวุโสของพันธมิตร มีจางปินปินรับบทพระเอกคู่กับซุนเจนนี ออนแอร์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ครับ รับชมได้ในแอปโยคู เจ็ด The Source of River ซีรีส์ยุคปัจจุบัน แนวปราบปรามแก๊งอาชญากรรมด้านการเงินและภาษี รับบทสูงอี้ หัวหน้าฝ่ายเทคนิคของศูนย์ควบคุมความเสี่ยงของกรมสรรพากร ที่ความสามารถของเขานั้นถือว่าเป็นกำลังสำคัญของหน่วยเลยทีเดียว มีเนี่ยหยวน รับบทนำคู่กับหยางหลงและสุยย่าจวิน ออนแอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ รับชมได้ในแอป ไอฉีอี แปด ตำนานจั้งไห่ ซีรีส์ย้อนยุคสุดฮิตที่ไม่ต้องสาธยายอะไรมาก รับบทสือเหลย ศิษย์พี่และเพื่อนของกวนเฟิง คนที่เป็นเพื่อนกับจั้งไห่มาตั้งแต่เด็ก มีเซียวจ้าน รับบทพระเอกคู่กับจางจิ้งอี ออนแอร์ตอนแรกไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา รับชมได้ในแอปโยคูทั้งในแบบภาคไทยแล้วก็ซับไตเติลครับ เก้า กระวานน้อยแรกรัก ซีรีส์ย้อนยุคแนวความรักโรแมนติก รับบทลู่ถิง ตำแหน่งผู้บัญชาการแห่งกรมพระราชวัง หรือคุณชายสกุลลู่ ผู้มีนิสัยตรงไปตรงมา ชื่นชอบชีวิตที่สมถะเรียบง่าย มีซ่งเวยหลงรับบทพระเอกคู่กับเปาซ่างเอิน ออนแอร์ตอนแรกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เช่นกันครับ รับชมได้ที่แอป Mango ที วี Netflix ครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากนักแสดงสมทบที่มีบทเพียงเล็กน้อยออกมาไม่กี่ฉากกี่ตอน เขาก็พัฒนาฝีมือด้านการแสดงของตัวเอง จนมีโอกาสได้รับบทที่มีความโดดเด่น ได้แสดงศักยภาพของตัวเองมากขึ้น ที่เห็นได้อย่างชัดเจนอย่างมากเลยก็คือจากเรื่องกระวานน้อยแรกรัก และ The Source of River ครับ ซึ่งเรื่องหลังนี้บทของเขานั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ